ศีลบำรุงสมาธิ สมาธิบำรุงปัญญา การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง ผู้ใดชอบธรรมะผู้นั้นเป็นผู้เจริญ ผู้ใดเกลียดธรรมะผู้นั้นเป็นผู้เสื่อม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับ คุณไสยทางเพศนะครับผมนะ จะเป็นอย่างไรบ้างเตรียมตัวติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับผมนะนะครับ พูดถึงคุณไสยนะครับนะคุณไสยก็หมายถึงนะครับ คนเล่นของนี่เองนะครับนะ คนเล่นของชอบเล่นของชอบเอ่อมนต์คาถาที่แบบเป็นอวิชชานะครับ เป็นสายดำนะครับพวกมนต์ดำอะไรทำนองนี้นะ ทีนี้มีคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับนะเล่นสายนี้นะครับนะ สายนี้เลยนะฮะทีนี้เขาจะหาบริวารนะครับนะก็บริวารเขาก็พวกชั่วๆนะครับ ด้วยกันนั่นเองนะครับ คนที่เป็นคนไม่ดีนะ ด้วยกันนั่นเองนะครับ ชั่วนะครับ พวกนี้พวกชั่วมากๆนะครับผมนะ มันเป็นบริวารนะครับนะโดยการนะครับทำเอ่อจะทำคุณไสยโดยการเอ่อเอ่อข่มขืนผู้หญิงบริสุทธิ์นะครับนะ แล้วก็ข่มขืนเอ่อเมียชาวบ้านนะครับ ทางอ้อมนะครับ ไม่ทางด้านไหนก็ทางหนึ่งนะครับ ที่จะหาทางเอ่อเอ่อมีปฏิสัมพันธ์นะครับ หรือมีอะไรในทำนองลับนะครับผมนะ ทีนี้นะครับนะคุณไสยพวกนี้เนี่ยนะครับนะ ถ้าได้ข่มขืนผู้หญิงหรือเด็กสาวคนไหนแล้ว หรือว่าเมียชาวบ้านคนไหนแล้ว หรือว่าใครก็แต่ตามแต่นะครับ เด็กหรือคนแก่ก็ตามแต่นะครับนะ จะติดคุณไสยนี้เลยนะครับนะ คุณไสยเนี่ยนะครับนะ จะติดโดยไม่รู้ตัวนะครับนะ ก็เหมือนกับว่านะครับนะ ใช้กิเลสของมนุษย์เป็นเครื่องมือนั่นเองนะครับนะ ในการหากินของพวกนี้นะครับผมนะ เพื่อจะให้ทุกคนนะเอ่อเป็นพวกเดียวกับพวกพวกเอ่อพวกของพวกมันนะครับนะ ขออนุญาตใช้คำว่ามันนะครับผมนะ อาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่แต่ขอใช้คำว่าเอ่อมันกันแล้วกันนะครับผมนะ ทีนี้นะครับ พวกนี้แหละนะครับนะพอข่มขืนผู้หญิงเนี่ย ถ้าใครได้มาข่มขืนเอ่อมีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็จะติดคุณไสยนี้ไปด้วยนะครับนะ มีทั้งคุณไสยนะครับ มีทั้งโรคนะครับโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับนะ มีทั้งเอ่อ ผีนะครับ ผีปอบอะไรทำนองเนี้ยนะ ซึ่งพวกเล่นคุณไสยมนต์ดำเนี่ยนะครับนะ เรามักเดาทางไม่ออกหรอกนะพวกนี้มันยากนะครับนะ แต่ จะรวมกันอยู่ที่จุดจุดเดียวเลยนะครับนะคือว่า เงินนะครับเซ็กและอำนาจของพวกมันนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้นะในเมื่อมีคุณไสยนะครับก็ต้องมีของดีนะครับมีคนดีเช่นกันนะครับนะ คนดีก็อย่างพวกเราๆเนี่ยนะครับนะ พวกเราคนทั่วไปเนี่ยแต่เราดูไม่ออกหรอกใช่ไหมครับนะคนเราดูภายนอกไม่ออกจริงๆนะครับผมนะ คนเนี้ยนะครับนะเป็นคนดีนะครับนะ ผู้ชายคนนี้ชายหนุ่มคนนี้เป็นคนดีนะครับจะมาปราบคุณไสย มนต์ดำของ เอ่อผู้ชายอีกคนนี้คนหนึ่งนะครับนะ ก็เขาก็ใช้วิธีปราบโดยการนะครับนะเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเหมือนกันนะ คนที่ฝั่งคนดีเนี่ยนะครับนะ เขาก็เอ่อก็ใช้วิธีเนี่ยครับ เอา ประจำเดือนของผู้หญิงอะที่บริสุทธิ์นะครับนะ ประจำเดือนของผู้หญิงที่บริสุทธิ์เลยนะครับนะ ทาไปที่กระบอกไม้ที่ติดด้วยตะปูนะครับผมนะ หรือว่าใช้ผ้าพันนี่นะครับ ที่มีประจำเดือนของผู้หญิงบริสุทธิ์นะครับนะ ตีไปที่หัวกระบาลของคุณไสยมนต์ดำพวกนี้เลยนะครับนะ คุณไสยมนต์ดำตัวนี้นะครับนะสามารถหายตัวได้นะครับมันหายมันสามารถหายตัวได้นะครับ แต่ผู้ชายคนนี้นะ มีบุญเยอะนะครับมีบุญเยอะนะเขาเรียกว่าใช้ความดีมีความดีเยอะนะครับ ก็ตีไปที่กระบาลนะครับนะ ไอตัวคุณไสยไอมนต์ดำคนเนี้ยไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดไปไหนได้ไม่สามารถที่ ที่จะหายตัวไปไหนได้อีกนะครับนะ ก็ใช้วิธีปราบประมาณนี้นะครับผมนะ นี่ครับ วิธีปราบก็มีประมาณนี้นะ ผู้ชายคนนี้ก็ตีไปที่ ร่างของเขาจน แหลกเหลวนะครับนะดวงวิญญาณก็สลายไปนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ เรื่องเล่าก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามในช่องผมด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ